Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เรา จะมาพบกันในเกม Alice นะผมเป็นเกม แนวแบบพวก Heaven Moon นะผมที่ออกมาใหม่เนาะ วันนี้ผมก็ได้อีเมลมาเนาะ อีเมลสำหรับใน ในการเข้าเล่นเกมคือว่าเป็นการทดลองเล่นเกมเนาะ ทดลองเกมนะผม นี่เราเข้ามาที่เกมกันขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะผม เบาเพลงอ่ะถึงซาวถึงซาว นี่เหมือนว่า เขาจะให้เราแบบว่าลอง เล่นเกมดูนะมาลองเดินดู ว่า ทดสอบเหมือนเขาเปิดให้ทดสอบนะผมสำหรับใครที่ ลงทะเบียน whitelist ไว้นะผม เพื่อที่ได้เข้ามาทดสอบแล้วเขาก็ จะให้ key Steam มานะ นี้ เหมือนเขาให้เราไปตามลูกศรนะผม ไปไหนเนี่ย โดดข้ามรั้วได้ไหมโอ้ยได้เว้ย มันให้มาคุยกับใครไม่รู้ กด E กด E ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกแปลเอาเองแล้วกันนะทุกคน นี่เราก็ลองภาพก็โอเคอยู่นะ ภาพเนียนภาพเนียนอ่ะไปไหนเนี่ย ขอให้ไปตามลูกศรเนี่ย โอ้เสียงไก่เสียงไก่ ไก่ไหนดูดูไก่นะ ไก่ตัวผู้ตัวเมียวะ สงสัยจะตัวเมียมีไข่ด้วย รู้ว่าตัวผู้ โอ้เกมอาร์ซี่นะผมก็ อันนี้ที่เขาให้เราทำการฝากเงินไปหนึ่ง หนึ่งเหรียญ Alice เนาะ เพื่อที่จะได้มาทดสอบในเกม ไม่รู้ว่าเกมเปิดแล้วจะ เสียอีกเท่าไหร่นะ ลุยกับเพื่อน ไปไหนต่อ ทำไมเขาให้เราเดินไปเดินมา ยังไม่คุยทางโน้นให้เสร็จ ก็ อ๋อมีบัตรมีบัตรวีซ่าแล้วด้วย มันเป็นบัตร บัตรบัตรเข้าเมืองอะ เราเหมือนเราเป็นประชาประชาชนของเมือง Alice นะ ไปต่อ วิ่ง เข้าทางปกติเหมือนเขามั้งเนี่ยจะโดดข้ามรั้วอย่างเดียวเลยทุกคน แล้วมันก็จะมีตึกอะ ไปปั่นจักร ยานมา มาคุยกับพี่หนวดกันพี่หนวด สวัสดีครับพี่หนวด แต่ตัวผมนี่ทำไมมัน เลือกเป็นผู้หญิงนะ งงตัวเองเหมือนกัน ทำไมไม่เลือกผู้ชายวะ น่าจะเลือกตัวได้เนาะ เขาเลือก หญิงกันอยู่ ลองลองดูแล้วกันไปไหนต่อเนี่ย ใครเนี่ยอยู่ต้นไม้ มาแอบอะไรอยู่ตรงนี้โน่ คุยกับพี่หมีเนี่ย ใช่พี่หมีแบบหน้าไม่ชัด พี่หมีมาทำอะไรพี่หมี ให้เราคุยกับคนในเมือง มันสร้างความคุ้นเคยด้วยทุกคน จะได้รู้จักกัน อ่า ได้ของขวัญก็เหรียญด้วยกดเคมา เรียบร้อย นี่คืออะไรอ่ะ Keyword Alpha จีบแล้ว สองชี้ที่เดิม มีแผนที่ด้วยนะ คนมันวิ่งเองไงเราไม่ได้บังคับอ่ะ เหมือนเราแค่บังคับซ้ายขวา ไปไหนต่อดี ได้ทุกคน อุ้ยเห็ดเบลเลอร์เลยทุกคน เห็ดยักษ์ มาดูสวนผึ้งก่อน สวนผึ้งราชบุรี นี่ไงกบ มันจะต่อยได้นะ เรียกกบหน่อยสิ ตกน้ำได้ไหม ไม่ได้ นี่ผมก็ไม่มีอะไรให้เราทำเลยนะ เราก็คลิกคลิกขวานะมันบังคับ นี่คืออะไร จะมี quest นะ ไอแลนด์พาร์ทคืออะไรไม่รู้ ให้ของขวัญเรา เอาไปใช้ตอนเปิดเกมนะ แต่ตอนเปิดเกมอย่าขอเป็นตัวผู้หญิงนะไม่เอา ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ก็จะมีแค่นี้นะผมเหมือนว่า ให้เรามาทดสอบระบบนะผมในการ เข้ามาเดินเล่นแล้วก็มาพูดคุยกับ เอ็น พี ซี เนาะ มีแค่นี้ มี เมืองแค่นี้เหรอ แล้วเราจะแบบ จะทำ จะพอปลูกนะถ้าคนเยอะแยะเนี่ย น่าจะไม่พอปลูกพืชอะไรหรือเปล่า หรือว่าทดสอบแค่นี้ก่อน ไหนครับ น่าจะหมดแล้วนะอ๋อนี่คือ แผนที่แล้วตัวเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย แผนที่เมือง โอ้ยมีแผนที่อยู่โอ้มันกว้างทุกคนมันกว้าง นี่คือว่าเราเห็นแบบใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ เสร็จปุ๊บเรากลิ้งเมาส์มันเป็นมันเป็นอีกช่องน้อยๆอีก แต่ทีเนี้ย มันเราทำอะไรไม่ได้ ให้ดูแค่นั้นเหรอ นี่ผมก็มีเท่านี้นะผม ในการทดลอง เล่นเกม Alice นะครับผม Alice หรือ Alice หรือว่า Alice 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 สองสองชื่อนี้นะ น่าจะคล้ายๆกันนะทุกคน ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วย แล้วเมืองนู้นอ๋อมัน เมืองนู้นไปไม่ได้นะ โอเคน่าจะมีแค่นี้ผมให้เราทดสอบ เดิน สร้างความคุ้นเคยกับเกมนะผมแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี แค่นั้น ไม่มีอะไรละนี่คือแผนที่ นี่แผนที่เมือง แต่ตอนนี้เราอยู่ไหนเรายังไม่รู้เลย หรืออยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่เนี่ย ประภาคารน่าจะอยู่ตรงนี้นะผม ตัวเราตอนนี้น่าจะประภาคารหรือเปล่า มีประภาคารไหมตอนนี้นี่ไง น่าใช่ครับผม เราน่าจะอยู่ตรง แหลมนี้เลย นี่เราอยู่นี่ เราอยู่เป็นเกาะเล็กนะผม เมืองไหนเราก็ไปไม่ได้ นี่นะผมก็มีแค่นี้แล้วสำหรับการทดสอบ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะผม เดี๋ยวถ้าเกมเปิดเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะมา เล่นให้ดูอีกทีนะผมเราก็ ตอนนี้เหรียญได้ข่าวว่าเหรียญ Alice ลงด้วยนะ แต่เหรียญวานาขึ้นนะผมวันนี้ก็ทางวานาก็ อัปเดตแบบ ตัวอย่างให้ดูนะผมในการ ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์ในเกมของวานาเนอะนี้ สำหรับเกม Alice ก็น่าจะเป็นคู่แข่งกันละตอนนี้ ส่วนอีกเกมหนึ่งเกมปลูกผักของ Bitkub ก็ได้ข่าวว่าเลื่อนนะผม เลื่อนไปเดือนหน้า เดี๋ยวนี้เราก็รอดู Alice กับ วานาฟาร์มดูแล้วกันว่า จะเป็นยังไงคู่แข่ง ของไทยเราจะสู้ได้หรือเปล่านะผมยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ